สวัสดีครับผมอยู่ผมพรานเพียรครับสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพรานที่พึ่งทุกคนครับผม วันนี้ก็ ออกล่าผึ้งโพรงเหมือนเดิมครับ ช่วงนี้บูมผึ้งโพรงครับพี่น้อง วันนี้จัดโพรงไม้ครับ โพรงเดียวสองหูครับมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งโพรงบนกันครับ ไปครับ ครับนี่โพรงแรกครับหูแรกพี่น้อง ต้องเอานั่นปิดหูไว้เบิ่งมันหมุนลงมาครับพี่น้อง ดูนะครับดู ครับ นี่หูแรกนะครับเอาใบไม้อุดไว้ครับผม เดี๋ยวมาฟันที่หลังครับ ฟันผมกันปาดบ่ทันครับพี่น้อง วันนี้ใส่ถุงมือครับ ว่าได้มัน ลำหลังมืออยู่เรื่อยครับผมบวมครับ ถุงไม้พร้อมแล้วนะครับ ถุงซื้อมาใหม่นะครับ ถุงไม้เอี่ยมเลยนะครับผม ฟันเพิ่งเสร็จนะครับพี่น้อง มาดูพงสองครับห้ามตกใจครับผม เยี่ยมครับผมมาเบิ้งครับพี่น้องหมานครับหมาน ต้นเดียวสองพวงครับสองหูครับ อันนี้แต่งแต่งให้ดูความงามก่อนครับฟันแหงไม่ค่อยได้ครับผม เดี๋ยวมันจะหลุดครับให้ดูก่อนครับผม ดูน้ำหวานครับ มืดไปหน่อยนะครับผม มันใกล้ๆเลยนะครับ ถึงแม่ก็หึมครับพี่น้อง น้ำหวานปิดตานะครับผม สวยครับ ตัวมีจากนี่มาแค่ตรงนี้นะครับ ดูน้ำหวานครับวัด โอ้โหศอกกัวครับพี่น้อง ความยาวศอกกัวครับผม สวยงามครับผม ชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม ดูก่อนครับผม เดี๋ยวจะตัดครับ เขาลูกนี้ไฟใหม่ไปแล้วนะครับ ต้นไม้มันโค่นครับผม ไฟมันไหม้กกแล้วมันก็โค่น เดินมาก็เจอครับผม ใส่กล้องแป๊บหนึ่งครับผม อืมต้องเอาหมวกลงนะวะ ไม่ได้ต้องเอาหมวกลงแล้วนี่ กระเด้งเลย แกมโปรแกรมก็ แกมโปรแกรมก็วางนะครับผมมันสะท้อน แดดร้อนครับแดดแดดจ้าเลยนะพี่น้อง ตอนนี้แดดโอ้โห รอฝนตกอย่างแล้วครับ ตอนนี้ก็ อยู่ตรงกลางนะครับโรงโรงงานซื้อน้ำยางหยุดครับผม หยุดห้าวันครับ สิบสองถึงสิบสิบเจ็ดครับสิบหกตอนเย็นก็กรีดยางครับพี่น้อง ตอนนี้ก็หา บูมน้ำผึ้งครับผม ตัดครับตัด วันนี้ไปเลยก็กระปุกมาครับวันนี้จัดถุงครับผมถุงใหม่ๆครับ นะครับมันแดดร้อนมัน ต้องจุดกาบมะพร้าวซอยครับผม เลยมัน โดดตอดอยู่เลยครับ ขออนุญาตหมวกลงครับผม ลุยครับลุย จุดกาบข้าวแป๊บนึงครับ แดดมันแรงครับพี่น้องต้อง ใส่ควนซอยครับผม เดี๋ยวพงดูก็ดูนะครับห่วงน้ำหวานครับผม ครับพอมันมึนๆตั้งหน่อยแล้วก็ ลุยครับผมตอนนี้ ปาดครับพี่น้องปาดครับ ใส่ถุงมือครับวันนี้ครับ ถุงมือตรวจสอบ สีฟ้าครับผม ความเชื่อจะล่มลงมาแล้วผม ขอน้ำหวานแผ่นนี้ออกมาก่อนครับ จะหลุดครับผม ออกทีละครึ่งครับเยอะ มือใส่ข้างเดียวครับผม อุ้ยหนังว่าแล้ว ก่อนไว้ก่อน ดูครับ ดูความสวยงามครับผม พี่น้อง ดูความสวยงามครับ ดูครับ หวานปิดตางามๆครับอุ้ย แค่เอาไม้ออกครับผมไม้ติดตรงไหนแล้วก็เอาออกครับ อันนี้มันก็จะคั้นง่ายครับผม ไปครับ เข้าถุงครับ ออกทีละเยอะเลยครับพี่น้อง ติดครับ พี่น้องครับ เบิ้งครับเบิ้งครับพี่น้อง ความสวยงามครับผม สวยงามครับเดือนห้าครับเดือนห้าปิดตางามๆครับพี่น้อง ครับผม เยี่ยมครับเยี่ยม ใส่ถุงครับ จัดออกมาทีละแผ่นครับ นี่ตัวอ่อนครับผม น้ำหวานติดมาหน่อยหนึ่งเดี๋ยวปาดใส่ครับผม จะแต่งใส่ครับ ตัวอ่อนครับผม ตัวอ่อนแยกครับ ตัวอ่อนเอาไปให้คนเฒ่าอยู่บ้านครับ ปิ้งครับปิ้งใส่เกลือครับกินกับข้าวครับเพื่อนมักกินครับผม นี่แค่รูแรกนะครับรูสองจะขนาดไหนพี่น้อง ปาดเอาหลังออกมาก่อนครับ แผ่นแรกออกไปแล้วนะครับ โดนแผ่นสองครับ น้ำหวานอยู่ข้างบนนิดๆครับโดนแผ่นสองครับพี่น้อง มันกำลังจะใส่น้ำหวานหมดเลยครับผม มาเจอก่อนครับ เจอกันล่ำมันเลยแหละ ผมนี่ลีลาไปครับลีลาคนอื่นเอาไปกินหมดครับผม ทานเยอะอยู่ ปาดครับปาด นี่ก็น้ำหวานนะครับผม ครับน้ำหวาน เจาะทีละแผ่นครับผมนี่แผ่นสองครับ เดี๋ยวพี่จัดแบบบิ๊กๆให้ดูครับพี่น้อง งามครับตามท้องเรื่องพี่น้อง ดูแผ่นครับดูแผ่นครับอุ้ยสุดจัดประหลัดบอก สำหรับไตเติ้ลผมครับ เจอแล้วมันก็ดีใจครับพี่น้อง ครับ ตันนะครับอู้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ปาดครับปาด ดีแล้วอะไรครับ โอ้โห เต็มถุงอัญญะพี่น้องเอองานนี้สุดยอด มีโค้งแรกครับเหลืออีกโค้งหนึ่งครับผมรูบนครับ ไปเรื่อยๆคือรถไฟโอ่งนี่แหละครับ ดูก้อนบนนะครับนั้นแผ่นสองกำลังปาดอยู่ครับผม ดูข้างบนนี้ครับพี่น้อง บางนี่สุดยอดครับผม โอ้ติดกันเลยยังไงวะเนี่ย ไหนวะ บางนี่มัน ทำติดกันครับพี่น้อง ติดบ้างไงครับผม ติดกับแผ่นข้างในครับ หยุดน้อง ออกมาก่อน มันทำติดกัน ทำน้ำหวานติดก็แผ่นในครับหนาตึ๊บเลยครับ ง่ายครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย สุดครับสุดครับ ครับ งามๆครับผม ไปถุงครับผมปาดไปถุงครับ อู้ น้ำหวานตันเปี้ย ทำติดโอ้โหแผ่นนี้นี่เอง ออกนิดหน่อย อาจจะมีสามแผ่นหรือเปล่า อ่อนครับตัวอ่อน ทีละครึ่งครับ อุ้ยยังมีแผ่นหนึ่งครับสี่แผ่นครับ น้ำงามครับพี่น้อง น้ำงามครับ ครับน้ำงามอีกแล้วครับ ดูครับน้ำหวาน ใส่ถุงครับ ยากครับผม โอ้โห บางนี่มันติดโอ้โห น้อง ครับติดกันครับ ครับเอ้ย หวานครับ สุดๆครับ เต็มถุงแล้วนะครับล้นถุงแล้วนะครับ ดูครับ เต็มถุงล้นถุงแล้วนะครับ อุ้ย ยัดยัดมัน เต็มถุงแบบยัดยัด เหลือแผ่นหนึ่งครับผม อืมแผ่นนี้ไง พี่น้องน้ำหวานครับ ดูครับกำลังจะปิดตาแผ่นเนี่ยครับ น้ำหวานนั่นกันนะครับดูครับ ใส่แดงๆน้ำหวานนั่นกันนะครับ อ่างามๆครับผม แต่ฝั่งนี้ปิดตาครับ น้องเอ้ยสุดๆครับ งามงามงาม ผึ้งธรรมชาติครับไม่ได้เลี้ยงนะครับ น้ำหวานนี่ อร่อยครับ ล่นครับล่นตัวมันล่นไป สี่ขวดได้แล้วนะครับเนี่ยครับ ผมนี่สี่ขวดกว่านะครับนี่ไม่ดีห้าขวดครับ อยู่ที่ห้าขวดสี่ห้าขวดครับ นะครับ ถึงเก้าแล้วนะครับนี่ครับ ครับผม ยัดแบบจนล้นนะครับ เดี๋ยวซ้อนถุงครับผม เก็บเล็กๆน้อยๆครับน้ำหวานครับ ครับ อ่อน อ่อนครับผม โอ้โหพี่น้อง ครับ นี่น้ำหวานนะครับโอ้โห ห้าขวดได้ครับผม หนัก ห้าขวดได้อยู่ครับ หมดครับหมด ล้างมือแป๊บนึงครับพี่น้อง ครับหมดดูครับ สูแม่ก็หึมครับ อือหือเงา ดูครับน้ำหวานครับ เป็นแผ่นเลยนะครับน้ำหวานครับผม นี่ตัวอ่อนครับ เดี๋ยวลุยต่อพงสองครับ สวัสดีครับวันนี้ก็สวัสดีแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวต่อพงสองครับต้องกินข้าวกันครับพี่น้อง สวัสดีครับผม ชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับผม ขอบคุณครับ